ถ้าพูดถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีอำเภออำเภอหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม นั่นก็คืออำเภอบ้านนาสาร จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมกันเลย และนี่ก็คือน้ำตกเหมืองทวดนั่นเอง ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก หรือน้ำตกเหมืองทวดนี้เรียกชื่อหนึ่งว่าหน่วยพิทักษ์อุทยานใต้ร่มเย็น เราจะไปชมกันเลยว่าน้ำตกเหมืองทวดนี้มีความสวยงามมากขนาดไหน และมีกี่ชั้น และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของน้ำตกเหมืองทวดที่เต็มไปด้วยความอุดมของธรรมชาติ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก และนี่ก็คือชั้นหนึ่งที่มีชื่อว่าหนานปันน้ำนั่นเอง เราไปดูชั้นสองกันเลยว่ามีความสวยงามมากขนาดไหน และระหว่างทางเราได้เจอกับชาวต่างชาติ และเขาก็ได้บอกเราว่าชั้นสองและชั้นสามสวยมาก จะสวยแค่ไหน เราไปดูกันเลย และนี่ก็คือชั้นสองที่มีชื่อว่าริมไผ่ และชั้นสองนี้จะมีความพิเศษมากกว่าชั้นหนึ่งขึ้นมานิดนึง นั้นเราไปชั้นสามกันเลย ไปชมกันเลย และในระหว่างทางได้เจอกับความแบบลำบากยากเย็นมากมาย นี่เราก็มาถึงชั้นสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่มีชื่อว่าน้ำตกเหมืองทวดนั่นเอง ที่ตั้งอยู่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก สวยไหมล่ะ และเราไปดูกันที่ต่อไปกันเลยว่าจะเป็นที่ไหน และที่ที่สองนั่นก็คือริมคลองฉวางนั่นเอง และนี่ก็คือบริเวณรอบๆของริมคลองฉวาง ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่เรียกได้ว่าสวยงามมาก และใครที่มานาสารพลาดไม่ได้คือร้านกาแฟที่ชื่อว่าคัมแบ็ก ซึ่งกาแฟร้านนี้มีความกลมกล่อมและอร่อยมาก ใครมานาสารพลาดไม่ได้ล่ะ และนี่เราก็มาอยู่กันบนสะพานริมคลองฉวาง ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าสวยงามสักขนาดไหน และความพิเศษของที่นี่คือมีเจ้าแม่กวนอิมทรงประทับอยู่บนริมผาเขา เราไปชมที่ที่สามกันเลยว่าจะเป็นที่ไหน และนี่ก็คือเนินทรายเหมืองแกะนั่นเอง เนินทรายเหมืองแกะหรือที่เรียกอีกชื่อนึงว่ามหัศจรรย์ภูเขาทราย เราไปชมกันต่อเลยว่ามหัศจรรย์ภูเขาทรายนี้จะมีความสวยงามสักแค่ไหน และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของมหัศจรรย์ภูเขาทรายหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าเนินทรายเหมืองแกะนั่นเอง นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆก่อนที่เราจะไปถึงจุดชมวิวของเนินทรายนั่นเอง นี่เราก็ได้มาถึงจุดชมวิวเนินทรายเหมืองแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสวยงามมาก เป็นอะไรที่ธรรมชาติสุดๆ และนี่ก็คือภาพที่ถ่ายจากบริเวณรอบๆมหัศจรรย์เนินทรายเหมืองแก่นั่นเอง และที่สุดท้ายของเราในวันนี้คือสะพานแคบบ้านนาสารนั่นเอง และนี่ก็คือสะพานแคบรถไฟอำเภอบ้านนาสารนั่นเอง ซึ่งเป็นสะพานที่สวยมาก เป็นจุดเด่นที่ที่หนึ่งของอำเภอบ้านนาสารเลยก็ว่าได้ ใครมาอำเภอบ้านนาสารห้ามพลาดล่ะที่จะมาถ่ายรูปที่สะพานรถไฟ และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของสะพานแคบรถไฟบ้านนาสาร อย่าลืมล่ะ ถ้าใครมาอำเภอบ้านนาสารอย่าลืมมาแวะถ่ายรูปกันที่สะพานแคบรถไฟบ้านนาสารกันด้วย มันสวยจริงๆ คือแบบมันมันสวยมากอ่ะ และที่สำคัญสิ่งที่ลืมกันไม่ได้เลยของอำเภอนี้คือเงาะโรงเรียนบ้านนาสารนั่นเอง ซึ่งเป็นเงาะที่หวานฉ่ำอร่อยมาก